ปอกอย่างไร มันจะกินได้ไหมเนี่ย ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ แต่ก็จะกิน โลละร้อยห้าสิบบาท อันนี้ลูกนี้เท่าไหร่ร้อยเก้าสิบบาท ไหวไหม อืม พอได้ ได้อยู่แต่ไม่ดีมาก ยังดูอ่อนๆอยู่เลย กินกินกิน มันไม่ค่อยสุกเท่าไหร่อ่ะ แต่ก็ดูกรอบๆดี อร่อยอยู่ เขาจะไม่ปลอกให้เขาว่าเขาจะผ่าข้างๆแล้วก็แหกแหกแหกโอ้พูนี้โอเคมาก น่ากินมาก กินเลย อร่อยอยู่ ฟินได้ใจ ได้อยู่ได้อยู่ พอไหวพอไหว ยังมีความอ่อนอยู่ แต่ก็จะกิน หั่นไม่เป็นนะครับ แต่ก็จะกิน โอ้พูนี้สวยสวยสวย โอ้จะ ได้อยู่ได้อยู่ พูนี้น่ากินมาก น่ากินน่ากินน่ากิน ใช้ได้อยู่ใช้ได้ แต่มันก็มีความอ่อนๆอยู่ในนั้นด้วย โอ้ ได้กินนิดเดียว อันนี้อันนี้อันนี้ พอไหวพอไหวโอ้ ได้นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวร้อยเก้าสิบบาท เสร็จละเอาไปคืน คืนเข้าไป ดีไหม คืนเข้าไป โอเค หมดละ คืนเข้าไป เยี่ยม